เรามีสินค้าอยู่ประมาณ60แบรนด์70แบรนด์ณตอนนี้และก็จะมีเพิ่มไปเรื่อยๆเพื่อนๆลองจินตนาการดูว่า คุณมีร้านค้าออนไลน์อยู่ในมือ โดยที่คุณไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องแพ็ค มีคนส่งสินค้าให้จ่ายภาษีเรียบร้อยและเงินก็ยังวิ่งเข้าใน ID คุณ แบบที่คุณ จะไปอยู่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ คุณก็ยังถือร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่คุณถือสินค้า60แบรนด์ไปด้วยอ่ะ คุณลองจินตนาการดูสิจินตนาการดูนะ คุณมีร้านค้าออนไลน์ที่มีสินค้า60แบรนด์ไปกับคุณตลอดอ่ะ มีคนสั่งปุ๊บส่งของปั๊บ กำไร 70% กำไร 25% 50% 70% คุณมีของอยู่โกดังประมาณ 500,000 ชิ้นที่มีคนพร้อมส่งอยู่ตลอดเวลาบวกกับคุณไม่ต้องมาส่งของไม่ต้องกังวลอะไรเลย คุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ คุณไม่ตื่นเต้นได้หรอ?